เปลี่ยนง่ายๆ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมา ชม การเปลี่ยนกระถาง ที่เป็นต้นกล้าของอินทผลัมนะครับ จาก อันนี้จะเป็นต้นกล้าเนื้อเยื่อนะครับพันธุ์อะไรนะครับ โคเนซี่
โคนิซี่
พันธุ์โคไนซี่นะครับเนี่ย จะเป็นเนื้อเยื่อนะครับ ลักษณะก็จะอยู่ในหลอดแบบนี้กระถางนี่เป็นเหมือนหลอดแคปซูล เห็นไหมครับทุกคน ผมก็ยังอยู่ที่สวนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดิน ที่เราจะใช้ ในการเปลี่ยน ให้เป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ดินนี่จะมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ดินก็ผสมจากดินสวนของเราแล้วก็เป็นดินทรายขี้เป็ด เอาแค่2อย่างพอครับ ใช้2อย่างพอ เราจะใช้ประมาณเนี้ย
ครับ
นี่ครับ วิธีทำของเรามันก็จะเป็นอย่างนี้ คือ เอาบล็อกใส่ลงไปไว้ก่อน
นี่นะครับก็จะมีบล็อกใส่ข้างในถุงก่อน จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ
เวลา ลักษณะมันเสร็จปั๊บ
อินทผลัมนี่เขาชอบจะน่าจะชอบดินประมาณไหนฮะ
ดินประมาณนี้ครับดินทราย
จะล้วน
ดิน หินกรวด ดินหินกรวด เราต้องมีมั่งนะครับ ต้องมีหินกรวดมั่ง
จะมีทั้งหินกรวดด้วยนะครับ
ใช่ใช่หินกรวด ทรายหินกรวด การเปลี่ยนบล็อก
นี่นะครับคือการเปลี่ยนบล็อก
เสร็จจากนี้เราก็ หมุนเอาบล็อกเก่าที่อยู่ในนี้ออก แล้วก็เสียบลงไปเพื่อ
โอ้โห
<laughs> มันจะ คือมันจะ ทำให้ต้นไม่สะเทือนนะครับ ทำให้ต้นไม่สะเทือน
ดินต้องใส่ให้มิดเลยฮะมิดไอ้ที่ดินเก่าเลยใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ กันงนไงอันนี้ก็สำเร็จแล้ว
นี่นะครับคือการเปลี่ยนย้ายกระถาง
สวย นะ
แล้ว
ครับ
มันอยู่อย่างนี้นี่ มันเราจะรู้ได้ไงว่ามันติดไม่ติดครับ
อ๋ออยู่อย่างนี้ คือนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วติดสมบูรณ์ไม่มีเสีย
อ๋อไม่มีเสียเลย
เนี่ยไม่มีเสียเลย
นี่นะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราจะ ไม่ให้มันกระทบกระเทือนกับรากมากใช่ไหมครับ
ใช่ตอนช่วงเราเปลี่ยนต้องไม่ให้กระทบกระเทือนต่อราก เพราะว่าถ้าไม่งั้นรากมันถ้ารากขาดเส้นหนึ่ง รากขาดเส้นหนึ่งเนี่ยต้นไม้มันชะงักไป3 เดือนเลยนะครับ ต้นอินทผลัมเนี่ยถ้ารากขาดเส้นหนึ่งเนี่ย เส้นเลี้ยงเนี่ยถ้าขาดไปเส้นหนึ่งนะ กระทบกระเทือนไป3 เดือน
แล้วช่วงนี้นี่ถ้าเราเปลี่ยนกระถางเสร็จแบบนี้แล้วเราต้องใส่พวกที่เป็นปุ๋ยเป็นอะไรไหมครับที่ต้องบำรุงไหมฮะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ต้องใส่เลยช่วงนี้ยังไม่ต้องใส่
แล้วประมาณกี่เดือนเราถึงจะใส่ครับ
ถ้า ประมาณ นั่นล่ะก็โน่นประมาณ
อ๋อ
6 เดือนถึง 9 เดือนขึ้นไป
อ๋อใบขนาดนี้นะครับถึงจะต้องใส่พวกปุ๋ยบำรุงนะครับ
ใช่ใช่
ประมาณ6 ถึง 9 เดือน
ใช่
ใบก็จะอยู่ประมาณ3-4 ใบ4 ใบ 5 ใบนี่แหละครับ
กำลังจะเริ่มแตกขนนก
อ๋อจะกำลังจะเริ่มแตกขนนก
ใช่ครับใช่
อืม
แต่ประมาณนั้น
ถ้าเราใส่ก่อนเนี่ย
มันจะทำให้รากมันเค็ม เดี๋ยวรากมันจะกลัวมาถ้าใส่ก่อนกลัวรากมันจะเน่า
อืม
เพราะว่ามันเพิ่งจะออกจากบล็อกใหม่ๆเพราะเขามีอาหารมาอยู่แล้วในบล็อก
อ๋อครับ อืม
ตอนที่เขาส่งมาจากแลบเขามี อาหารของเขาอยู่แล้ว
ครับ
เราจะต้องใส่ตอนที่หลัง
ครับอันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ
บำรุงที่หลัง
อ๋อ
ถ้าเราไม่บำรุงที่หลังไม่ได้การ ใส่การอะไรเราต้องทำให้มัน เรียบร้อยถ้าไม่งั้นมันตาย
อืม
ถ้าเกิดมันตายขึ้นมาทำไงอะราคามันสูง
<laughs> เราต้องดูแลหน่อยนะครับเพราะว่า
ต้องดูแล
ต้นกล้าราคาก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน
ต้ นกล้าอินทผลัมค่อนข้างราคามัน ก็น่ากลัวอยู่ แต่ เราก็ต้องอยู่ตรงที่เราดูแลนี่แหละครับ ช่วงเราดูแลเราก็ต้องดูแลไปให้มัน ว่าสมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดแหละ
ครับ
ได้เท่าไหนก็ ว่ากันอีกทีนึงแต่ต้นกล้าที่เนี้ยรับรองไม่มีเสีย
อืม อืม
แต่ละต้นดีทั้งนั้น
อันนี้เพาะไว้ปลูกเองหรือยังไงครับ
ก็มีก็โครงการมีปลูกเองขายเองขายปลูกทั้งนั้นแหละครับ
อืม
มีทั้งปลูกทั้งขาย โครงการนะ
ไอ้ขายต้นกล้านี่ใช่ป่ะหรือขายผลผลิต
ใช่ ขายต้นกล้า
ขายต้นกล้าอ๋อที่นี่ฮะ
เพราะของเราปลูกไว้ก็ปลูกไว้เยอะแล้ว
อืม
ต้นของเราก็ปลูกไว้เยอะแล้ว แต่พอดีช่วงมา ช่วงนี้ก็ผลผลิตมัน หมดแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ผลผลิตมันหมดแล้ว
ครับ
เพราะว่า
ท้ายๆแล้วเนาะ
ท้ายๆแล้วก็เหลือก็ไม่กี่เจ้าแล้ว
ครับ
ตอนนี้นะที่เหลืออยู่
ครับ
เพราะว่ามันท้ายๆแล้ว
ผลผลิตก็ออกน่าจะประมาณ
ปีนี้ผลผลิตออกน้อยแทบจะทุกเจ้าเลยครับ
ครับ
ผลผลิตไม่เต็มที่เพราะว่า
ไม่ถึงเดือนด้วยมั้งครับเนาะประมาณเดือนหนึ่งหมดเนาะ
ผลผลิตพวกนี้ออกมาไม่เกินเดือนครับ
อืม
แต่ออกมาเมื่อต้นเดือนที่แล้วก็ เนี่ยปลายเดือนนี้เกือบจะหมดแล้วเหลือสวนที่เขาแข็งๆเหลืออยู่ไม่กี่สวนแล้วครับ
ครับ อืม
สวนที่ใหญ่ๆนะ
ครับผม
เหลืออยู่ไม่กี่สวน เพราะว่าสวนใหญ่ๆเขาเนี่ยเขาเยอะบางทีเขา เอาลงตู้ไว้ไงเอาใส่ตู้ไว้
ครับ
ใส่ตู้ไว้อะไรไว้เขาก็
อ๋อ
ยังอยู่อีกหลายวันอยู่ อาจจะโน่นแหละ ไปถึงกลางเดือนหน้า
อืม
ก็น่าจะหมด
ครับ
เพราะว่าพวกที่เขาลงตู้ไว้อะนะ เพราะว่ามันถึงเวลาตัดแก่สุดแล้วต้องตัด
ครับ
ไม่ตัดขาต้นไว้ไม่ได้
เอ๊ะถ้าต้นกล้าขนาดนี้นี่ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคานี่ยังไม่ทราบว่าชุดนี้มันเป็นเนื้อเยื่อ
อืม อืมแล้วเนื้อเยื่อนี่สั่งมาจากแลบไหนครับ
ชุดนี้ราคา แลบเหรอ แลบเราตอนนี้แลบที่ตรงเนี้ยของเราเนี่ยไป ทำมาจากที่นู่น ชัยภูมิครับ
อืม
พอดีมันมี คณะ ที่เขาทำกันอยู่ ที่ชัยภูมิ
อ๋อครับ
ก็เลยเอามาจากส่งมาจากที่นู่น เรานี่แหละไปรับมาเองด้วยแหละไม่ได้ส่งมา
เราไม่ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะ
อ๋อไม่ไอ้ตัวนี้มันเป็นของเราเองนะครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ของต่างประเทศต่างของต่างประเทศตอนนี้ เขาไม่ค่อยได้ส่งให้เรา เขาไม่ค่อยได้ส่งออก
ครับ
ซึ่งของต่างประเทศมันก็หายากอยู่ ก็เลยต้องเป็น เราทำเองดีกว่า
ครับผม
แต่ถ้าเราทำเองซึ่งเราทำเอง ก็ยังไม่การันตีว่ามันไปถึงขนาดไหนนะ
ครับ
ว่า ก็รู้ๆกันอยู่ว่า อินทผลัมมันทำยาก อินทผลัมมันทำยาก รู้ๆกันอยู่ เนี่ยครับ
รากเยอะนะฮะ
รากสวย
เอ๊ะแต่ผม เห็นตอนเวลาเขาโค่นเนาะเอาต้นขึ้นมารากมันไม่ยาวไม่กว้างนะครับมันจะอยู่เฉพาะแถวๆโคนต้นนะ
มันมีรากเดี่ยวลงไปเราไม่เห็นมัน
อืม
มีรากเดี่ยวลงไปอยู่ประมาณ5-6 รากอะตรงๆเลย
อ๋อ
รากเดี่ยวของเขาเนี่ย มีลงไปอยู่ ลงไปลึกเลยแหละ
อืม
ไอ้ที่รากฝอยที่มันอยู่ข้างๆโคนต้นนั่นคือรากนั่นแหละคือรากหากินของเขา
อืม
ที่มันอยู่ตามโคนต้นน่ะนะ
อ๋อ
คือรากหากินของเขา เนี่ยอย่างเงี้ยสมบูรณ์ 100% ครับ
เคล็ดลับไม่มีอะไรมากนะ
ไม่มีอะไรมากมาย <laughs> เคล็ดลับเราไม่ต้องมีการปกปิด
อืม
นี่แหละใช้ดินตัวนี้แหละครับดินทรายขี้เป็ดกับดินสวนเรานี่แหละมาผสมกัน
ครับอืม
เพราะดินสวนเรามันมีแร่ธาตุเยอะ
อ่า
เนี่ย มันดีอยู่แล้ว เห็นว่าจะเป็นได้อย่างนี้นะครับเนี่ยดินสวนเราเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันดี
อืม
มันมีแร่ธาตุมันมีโปรตีน
ครับ
มันมีของมันอยู่แล้ว ดินทรายขี้เป็ดนี่ก็คือเป็น ทำให้มันร่วนให้รากเดินง่าย
ครับ
เนี่ย
อืม
เคล็ดลับง่ายๆ
เคล็ดลับมีแค่นี้ฮะ <laughs> เคล็ดลับก็มีแค่นี้นะครับทุกคน
<laughs> เคล็ดลับมีง่ายๆ
<laughs> นี่นะครับ
<laughs> แล้วใส่ถุงไม่มีการตาย บอกได้เลย
รดน้ำปกตินะครับ
รดน้ำปกติ วันสองวันรดทีหนึ่ง
ครับ นี่นะครับทุกคนวันนี้ก็พามา ดูการ เปลี่ยนกระถางถ่ายจากที่เป็นอยู่ในหลอดนะครับน่าจะเป็นเนื้อเยื่อที่เอามาจากแลบอยู่ในหลอดแล้วมาเปลี่ยนใส่ เป็นถุง เป็นกระถางที่เป็นพลาสติกนะครับเนี่ยถุงพลาสติกเปลี่ยนใหม่ถุงดำ
เป็นถุงดำ
นี่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ ให้มาถ่ายไม่ <laughs> ให้ทุกคนได้ดูกันนะได้ความรู้
อ๋อดีดีก็ดีแล้วจะได้รู้กันว่ามีมันเป็นอย่างนี้นะสนใจแวะเข้ามาชมมาดูได้เลย อยู่ที่สวนนี่แหละครับ แวะเข้ามาชมได้เลย
ที่สวนนี่ไม่มีชื่อนะ
สวนยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่ถ้าจะมาก็
ก็ต้องมาที่เทิดไทย 81/1 หรือที่มาที่สวนข่อยนี่แหละ
แล้วถามข้างหน้านะก็ได้นะครับไปตรงร้าน
ได้ครับใช่
ที่เป็นร้านอาหารสวนข่อยก็จะมีร้านขายอยู่ข้างหน้าถามก็ได้ใครอยากเข้ามาชมนะครับ
ใช่ นี่นะมีชื่ออยู่ที่ร้านอาหารสวนข่อย สามารถมาชมมาชิมมาชมได้แต่ชิมไม่มีแล้ว
<laughs> ชิมต้องรอปีหน้านะครับ
<laughs> ชิมต้องร อปีหน้า ชิมต้องรอปีหน้า
ครับ
โอเคนะครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ชิมแม่นแม่น มีลูกมั้งไหม